Space Molly เซตใหม่ที่เพิ่งออกมานะคะ แม้ว่าจะได้ตัว secret แน่ๆ แต่อยากได้ตัว super secret เลยได้ไหมเป็นสุ่มในสุ่ม ในนี้ไม่มีตัวไหนมีหู หรือนี่คือตัวมาแล้วเหรอ secret เหรอ secret มาเหรอ แกะแล้วแล้วกันนะหนึ่งสองสาม
จูจ้ววันนี้เราอยู่กับแฮปปี้สุดหล่อนั่งเร็วนั่งนั่งนั่งครับผมแฮปปี้สุดหล่ออยู่กับแม่คนได้ไหม ไม่อยู่เหรอแฮปปี้รู้ไหมว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกันคุโดรู้ไหม
เอ้าแฮปปี้ลงไปเพื่อสิ่งเนี้ยเพื่อไปนอนตรงนี้อยู่นอนด้วยกันไม่ได้เหรอคุโดคะกาแฟเนี่ยไม่ใช่ของแมวนะคะ
เจ้าดื้อเจ้าแสบเจ้าซน
มาทุกคนเรากลับมายกบล็อกนะวันนี้ต้องรีบยกบล็อกเลยจริงๆ เพราะว่าแบบเป็นเทรนด์เป็นกระแสมากนะคะ กับ Art Toy Space Molly เซตใหม่ที่เพิ่งออกมานะคะ หลายคนก็คือขาดตลาดไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าดิฉันมีอยู่หนึ่งกล่องใหญ่ ยังไม่หมดครับ คือกล่องนี้เนี่ยวันนี้ตอนที่เรามาซื้อเนี่ยเป็นวันแรกที่เปิด Molly เราก็เลยยก box มาเลย ถ้าใครอยากดูซอฟแกะยกบล็อกกับรุ่นใหม่นี้ คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันต่อในคลิปถัดไป สวยงามมากเลยนะคะ เป็นเซตที่เรารู้สึกว่าแบบกิมมิกมันจะอะไรแบบขนาดนั้นอะ art toy ปกติที่เราจุ่มกันเนี่ยมันเหมือนเป็นแบบสำหรับ target คนซื้อแค่กล่องเล็กๆกล่องเดียวนึกออกไหมอาจจะไม่ได้ซื้อครบเซตก็จุ่ม random ไปเรื่อยเนาะแต่เซตนี้ที่เพิ่งออกมาใหม่เนี่ยเหมือนกับว่าเขาออกแบบมาเอาใจสายที่ชอบยกบล็อกอะคือยกบล็อกเนี่ยปกติเราก็จะได้ตัวเหมือนกันแน่ๆแล้วค่อยตามหาตัว secret ถูกต้องไหมคะแต่อันนี้ความกิมมิกมันอยู่ตรงนี้ทุกคนเห็นเย้ทุกคนเห็นไหมคืออันนี้เป็นเซต B มี A กับ B นะคะความแตกต่างระหว่างเซต A กับเซต B คืออะไรบ้าง ก็คือทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะคะ ทุกตัวละครที่จะเจอเพียงแค่ตัวนี้ตัวเดียวที่เราจะต่างกันออกไปค่ะเซต B เนี่ยตัวนี้จะเป็นกราเซีย แต่ถ้าเซต A นะคะตัวเนี้ยจะเปลี่ยนเป็นโค้กค่ะ จุ่มทั้งกล่องเพื่อเธอคนเดียว แต่มันยังไม่พอค่ะ เพราะความพีคพิเศษเนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้ ปกติกล่องสุ่มหนึ่งกล่องถ้าเราเหมากล่องอะ่ะมันไม่ค่อยได้เจอหรอกตัว secret แล้วต่อให้ได้เจอเราก็จะขาดตัวที่ตามคอลเลกชันทั้งหมดไปจริงปะซีรีส์นี้เขาเลยออกมาเป็นอย่างนี้เลยค่ะ 9 Regulation Edition ก็คือ 9 ตัวข้างบนนะคะ แล้วก็แน่นอนเลยว่ากล่องเนี้ยซื้อยกกล่องยังไงยังไงนะคะ ก็จะมี 1 Secret Edition ให้เลย แล้วประเด็นคือ Secret Edition เนี่ยมันจะมี 5 แบบด้วยกัน เป็นสุ่มในสุ่ม 5 แบบนี้นะคะ มีอัตราส่วนการหายากที่มากน้อยไม่เท่ากันนะคะ 5 ตัวนี้มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีเป็น Care Bear ที่แตกต่างกัน 3 สี แล้วก็จะมีเป็น Secret แล้วก็ Super Secret อีกทีนึง อันนี้คือโควต้า 5 ตัวนี้ที่เราจะต้อง random ภายใต้ 1 Secret Edition ที่จะอยู่ในกล่องแบบการันตีว่าได้ตัว tier Secret แน่นอน เป็นไง มันซับซ้อนเพิ่ม layer มาสุดๆไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาแกะกันยกบล็อกเลย สาธุแม้ว่าจะได้ตัว Secret แน่ๆแต่อยากได้ตัว Super Secret เลยได้ไหม แกะแล้วนะสาธุขอให้ได้ด้วยนะ ไหน ช่วยกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์คุยกันเยอะๆหน่อย ช่วยกันแชร์ช่วยแบบการแกะที่สนุกที่สุดคือการชวนคนมาดูได้เยอะๆมาลุ้นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Molly อุ้ยผิวสัมผัสกล่องคือดีมากเลยอะเหมือนพลาสติกอะแต่เป็นกระดาษนะอุ้ยดีจัง เอาแล้วตื่นเต้นมากเลยมีลาย Molly ตีพิมพ์นูนขึ้นมาด้วยนะคะตื่นเต้นนะเอาแล้วนะแกะเลยนะ1 2 3โอ้โห สีกล่องจิ๊ดจ๊าด เราก็จะต้องเปิดขึ้นมา ประหนึ่งเหมือนวางขายเลย นี่ไง ฮึบฮึบ โว้ กาวกลองจ้าตื่นเต้นมากเลยอ่ะ ไม่กล้าฉีกเลยอยากจะเก็บไว้ทั้งกล่องอย่างนี้นะคะ มาเริ่มกันที่กล่องไหนเลยกล่องไหนดีคะเอากล่องกลางเลยไหม เนี่ยทฤษฎีกล่องกลาง คือได้ secret แน่ๆอยู่แล้วนะแต่ก็ยังจะทฤษฎีอยู่นะเอาแล้วนะ1 2 3กล่องที่หนึ่ง เราแผ่นรองตัดขึ้นมาก่อนดีกว่า และนี่คือแผ่นรองตัดที่โชกโชนไปด้วยเรื่องราวมาโอ้ยตื่นเต้นนะ เราจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนเป็น secret ก็คือตัวที่ไม่อยู่บนนี้เนาะไม่ให้อยู่บนเนี้ยก็น่าจะใช่ กล่องที่หนึ่ง มันเป็นอุ้ยเลยเกือบเห็นการ์ด มาเอ้ยยังไม่เห็นเลยนะดูหน้าตัวละครก่อนดูหน้าตัวละครรอไปก่อนนะ นี่
Hello.
จะจับก็ยากเพราะน้องก็คือคล้ายๆกันหมด ใช่ไหมน้องมี prop อะไรที่ต่างกันออกมาไหมอ่ะขอดูหน่อย ถ้าจะมีก็จะมี banana ที่จะมีกลมๆคล้ายๆ Skullpanda เนาะซึ่งอันนี้ยังไม่ใช่ โอ้ทำได้แค่แกะเลยจริงๆอ่ะเอาแล้วนะ1 2 3ตัวที่หนึ่งได้แก่เจนเจนเจนโอ้ ก็กราเซียเลยใช่ไหมน่าจะใช่นะฟ้าขนาดนี้นะคะตัวที่หนึ่งอ้าวกราเซียโอ้ตัวใสๆด้วยอ่ะน่ารักมีปืนมาด้วยนะคะอันเล็กๆมีทุกคนดูดิอุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะนี่ตัวที่หนึ่งเองนะ กราเซีย
Grazie.
ตัวใสๆด้วยอ่ะ สุดยอดโอเคตัวที่หนึ่งผ่านไป ทึบ สรุปก็คือเราเหมือนมันลุ้นว่าเราจะได้ตัว secret คือตัวอะไรอะ เจนเจนกราเซีย เจนเจน แกะอย่างรวดเร็วจืนจืนแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนเป็น super secret อะ super secret มันคงมีการ์ดบอกแหละข้างในอะตัวที่สองว่ากล่องซีรีส์นี้มัน feeling มันดีมากเลยอะคือถ้าเจอกลมๆใหญ่ๆเมื่อไหร่นี่รู้เลยนะว่าตัวหน้ากล่องแต่ว่ามันไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยนอกจากแกะเลยแบบพัมๆเลยอะเอาแล้วนะพัมๆเลยนะ1 2 3เจนเจนเจ นอุ้ยเท่มาก ตัวนี้คือ อันนี้เป็นตัว normal อยู่ค่ะ ยังเจอแน่ๆนอนๆอุ้ยน่ารักมากเลยอะตรงหมวก ปีกหมวกน้องคือแบบมี เขียนด้วยนะคะ แล้วลายด้านหลังก็คือเท่มาก ดูดิ คือ Molly Space ในซีรีส์นี้เนี่ยเขาก็ collab กับศิลปินหรือลิขสิทธิ์อื่นๆอีกทีหนึ่งด้วยนะคะ เป็นการแบบประสานพลังกันแบบโคตรสุดยอดอะอยู่ในซีรีส์เดียวอันนี้เนี่ยเลยทำให้น่าสะสมมากๆนะคะสำหรับซีรีส์นี้จีนไมเคิลส่วนปืนนะคะก็ โอเค อ่ะยืนด้วยกันก่อนนะ จิ้มแบบไม่มีทฤษฎีอะไรแล้วจุ่มๆไปเลยแล้วกัน กล่องต่อมาของอะไรไม่ได้เลยจริงๆอ่ะโอเคไฟบังคับทุกคนมันต้องแกะเลยอะค่ะอ้าวเราเห็นหูอู้ วิน่ารักจังเย็นเย็นเหมยลินเหมยเหมยเหมยลินเหมยลินไม่ลินแพนด้ามันเป็นความเท่ที่อยู่ในความน่ารักอะเพราะว่าเสื้อน้องเห็นป่ะมีแพนด้าเต็มไปหมดเลยแต่มองไกลๆคือขาวดำแล้วมันเท่มากเลยเนาะ นี่ครับโอ้ยน่ารักเฮ้ย ข้างหลังมีแบบลูกขนขนน้องพกลูกขนขนด้วยนะส่วนปืนก็แบบอุ้ยเท่มากเลยปืนสีขาวดำ <laughs> จุ่มแบบไม่มีทฤษฎีอะไรมาขวางกั้น กล่องที่สี่ อุ้ยแกะตูดง่ายเหมือนกันนะดูดิแบบกล่องแทบไม่เป็นอะไรเลยอะ ยังไม่ใช่ตัวหน้ากล่องยังไม่ใช่ต่อนหูตัวนี้ได้แก่เจนเจน
เอ๊ะตัวนี้คือ
อ๋อ ตัวนี้คือน้องมิ้นช็อกโกแลตเจนเจนมิ้นช็อกโกแลตนะคะจริงๆนะอุ้ยจริงด้วยนี่ไง น้องมิ้นช็อกโกแลตอุ้ยสีน่ารักมากเลยอะ เราเป็นคนชอบกินไอติมช็อกโกแลตมิ้นท์มากนะคะก็จะมีคนทั้งชอบเราไม่ชอบเนาะอยากรู้ว่าทุกคนคุณผู้ชมชอบไหมคะซอฟชอบมากนะซอฟรู้สึกเป็นความสดชื่นที่มันแบบมันหวานหอมละมุนลงตัวและสดชื่นว่าไงคะแฮปปี้ขอจุบแมวหนึ่งที ในกล้องไม่เห็นหรอกนะแต่แมวเดินมาให้ท่าเรามันต้องจุบหนึ่งครั้งน่ารักมากเลยช็อกโกแลตมิ้นท์นะคะแล้วข้างในคือแบบมีเม็ดเม็ดด้วยความเท่ก็คือตัวใสๆเนาะแล้วแบบมันจะมีเขาเล่นลูกเล่นอะมีกิมมิกอะเห็นปะโอ้ยน่ารัก แมวปืนของน้องมิ้นช็อกโกแลตนะคะ น่ารักอะ สีก็คือจะตาม character ตัวละครไปเลยเนาะให้เราแกะมา4อันแล้วเนี่ยถ้าเราไปสุ่มหน้าร้านจริงก็คือเราไม่ได้แล้วนะตัว secret อะ <laughs> ตัว secret ก็คือไปอยู่ในมือคนอื่นแล้วอะ มา ลุ้นมากตัว Heartbeat ก็น่ารัก Pink Panther ก็น่ารักจริงๆน่ารักทุกตัวเลยนะคะเอาแล้วนะ1 2เฮ้ย เฮ้ มันมีหู ในนี้ไม่มีตัวไหนมีหู หรือนี่คือตัวมาแล้วเหรอ secret เหรอ secret มาเหรอ มันต้องเป็น Care Bear แน่เลย แกะแล้วแล้วกันนะหนึ่งสองสามเจนเจนโอ Pink Panther แกทำให้ใจฉันเนี่ยเต้นอย่างนี้เลยแบบเอ้าฉันได้ Care Bear เหรอ ฉันอยากได้ตัวหายากเข้าใจไหมโอ้ Pink Panther อุ้ยสีน่ารักมากเลยอุ้ยตาเหลืองน่ารัก โอ้ Pink Panther น่ารักมากอะน่ารักแบบ pink คือ pink คือเลยอะปลุกความอ่อนเยาว์เอ้ยไม่อ่อนปลุกความอ่อนหวานในตัวเราเฮ้ยน่ารักมากเลยอะ โอ้เหมือนพิกเลต <laughs> แต่น่ารักอ่ะปืนก็ต้องเป็นแน่นอนปืนสีชมพูโอ้ย น่ารักที่สุดใจหายใจแฟมเลยเมื่อกี้ก็นึกว่าเอ้า Care Bear ออกเหรอไม่นะนี่นะคะหนึ่ง น่ารัก Pink Panther ยังมีหวังยังมีหวังแต่ถ้าจุ่มหน้าร้านจริงฉันก็คือไม่เจอสักทีอุ้ยแต่ตัวแรกมือเราก็ดีนะเราเจอกราเซียเลยนะตัวที่ต่างกันของเซต A เซต B เลยนะหนึ่งสองช่ำตอนนี้คือกล่องที่6แล้วนะคะเรายังมีสิทธิ์ลุ้นอยู่อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วขอเจอ secret กล่องสุดท้ายเลยได้ไหมจะได้ลุ้นฟึ่มทีเดียวเลยอย่าเพิ่งออกนะ super secret กล่องสุดท้ายนะเราคุยกันแล้วนะโอเคปะกล่องสุดท้ายที่เราจุ่มนะเราบีบกันได้ด้วยเหรอ พอเจอ Pink Panther ที่แบบดูหน้ากล่องเหมือนไม่มีหูใช่ปะแต่พอปิดจริงๆเนี่ยมันมีหูนะ <laughs> เริ่มลุ้นแล้วว่าแบบ อันอื่นๆเนี่ยมันจะยังไงสิขอมาต่อแถวกัน อุ้ย หัวมนหัวมนอยู่เอานะ หนึ่งสองสามเจนเจนอุ้ยน่ารัก Heartbeat เฮ้ยยังไงอะมันสีชมพูมาติดสองตัวเลยอุ้ยนั่นเนี่ยมีรอยจุ๊บด้วยตรงหมวกกันน็อกอะหมวกกันน็อกฉันเรียกถูกไหมหมวกกันน็อกละไว้ในฐานที่เข้าใจอุ้ยสีคือเท่มากเลยมันขาวแดงเนาะแล้วมันก็แบบอุ้ยมันน่ารักอะเอาจริงยืนข้างๆกับแพนด้าเราว่าเท่มากเลยอะดูดิอุ้ย Molly Molly ถือว่า brief สำเร็จอยู่นะ secret ยังไม่ออกอุ้ยปืนน่ารักครับผมนี่คือปืนของ น้องฮาร์ทบีทปืนของน้องฮาร์ทบีท ฮาร์ทบีทจริงๆนะฉันเจน ฮาร์ทบีท อย่าเพิ่งออกนะ secret <laughs> เราคุยกันอย่างนี้เลยตัวต่อมากล่องนี้อ๋อจะเจอตัวอะไรนะตอนนี้เราเหลือตัวหน้ากล่องกับแพทริกสตาร์ยังไม่ใช่หน้ากล่องเพราะไม่มีหู กลมๆ แพทริกสตาร์แน่เลยถ้าไม่ใช่ก็เป็นตัว secret แล้วดิโอ้โห เอาแล้วนะ สีชมพูชมพูไหม ดูฟลอยที่สะท้อนแสงก่อน อุ้ยใช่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 หุยตาม brief นะเนี่ย เราอยู่กับแพทริกสตาร์อุ้ยน่ารัก อุ้ยสีคือน่ารักมากเลยอะดูดิอุ้ยเราแบบใจบางมากกับเฉดสีประมาณอย่างเงี้ย แล้วดู โอ้โห มันจะตุ้มมิบตุ้มมิบน่ารักไปไหนเนี่ย แล้วก็ดูปืนนะคะ มีติดม่วงด้วย เป็นคู่สีที่ใช่มาก น่ารักมากเลยอะดูดิ เนาะมันน่ารักอะ เอาล่ะ ตอนนี้ก็จะเหลือ2กล่องแล้วนะคะ เหลือตัวหน้ากล่องกับตัว super secret เหลือตัว super secret <laughs> คือล็อกมงเลยอย่างเงี้ยหรอ ล็อกมงเลย ถ้าจะไม่เอาตัวอื่นอยากได้ก็ต้องได้ super secret ก็ super secret แต่ super secret อัตราส่วนในการออกมันเท่าไหร่นะ1ต่อ108โชว์การ์ดแพทริกก่อนแพทริกสตาร์นี่มาจากเรื่องอะไรสปอนบ๊อบใช่ไหม ตัวที่เขาเหมือนปลาดาวปลาดาวปะ อ๋อคือปลาดาวอ๋อแพทริกสตาร์ก็ใช่นี่น่ะซอฟงงเลย นั่นแหละเอ้ยมันน่ารักมากทุกคนมันคือเหลือ2กล่องที่อยู่หน้ากล่องอะทุกคนดูดิคือถ้าใครจะไปจุ่มนะเผื่อว่าเผื่อนะเผื่อเฉยๆเป็นทฤษฎีเฉยๆนะคะไม่แน่ว่าตัว secret อาจจะอยู่แถวหน้าสุดก็เป็นได้ เดี๋ยวอีฉันลองให้แต่เขาก็ random แหละซอฟคิดว่านะมันไม่น่าจะล็อกได้ขนาดนั้นเดี๋ยวเชื่ออะไรซอฟแล้วกัน take ไว้แค่ 30% พอนะ 70% ก็เสี่ยงดวงนะคะ กล่องไหนดีอะซ้ายเนาะอันนี้ก่อนไหมใกล้มือ
เจนเจน
เฮ้ยเราขอลองแบบ อันนี้น่าจะหน้ากล่องมั้งไม่รู้แกะเลยละกันการไม่คิดเยอะก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะบางที เอางี้เราแกะก่อนถ้าเกิดจับแล้วมีหูเป็นหน้ากล่องเราแกะเลยแต่ถ้าจับเราไม่มีแล้วรู้ว่ามันอาจจะเป็นโซน secret ขออนุญาตไปแกะตัวหน้ากล่องก่อนแล้วค่อยกลับมาแกะน้องดีไหมดิวอย่างนั้นเลยมา ไหนมีติ่งหูหรือเปล่า ขอกล้องแกะอีกกล่องหนึ่งได้ไหมจะได้จับเทียบเนาะ ขอ make sure บางอย่างก่อน เรามีคำถามตัวหน้ากล่องเนี่ยทุกคนคะตัวหน้ากล่องเนี่ยนะคำถามคือไอ้ตอนเนี้ยมันกลมดิกหรือมันกลมแล้วตัดมันกลมแล้วแบบ ตัดไปนิดนึงไหมแบบไม่ได้กลมดิกหรือมันกลมแบบ Skullpanda เลยแบบกลมกลมเพราะตอนนี้จับมามันแบบกลมแล้วตัดใช่ป่ะอ๋อเขายังชั่วเนี่ยเราจับไปแล้วก็กลัวว่าจะเป็นหู เพราะมันแบบตัดแสดงว่าถูกแล้วใช่ป่ะ เฮ้ยถุงเนี้ยคือตัวหน้ากล้องแก secret อยู่อันสุดท้ายจริงด้วย สุดยอดเลยหนูรออยู่ตรงนี้ก่อนนะลูกนะหนูรอ Care Bear ไม่มีหูใช่ไหม ถ้าฉันจับแล้วไม่มีก็แสดงว่าฉันไม่ได้ Care Bear ใช่ไหมเฮ้ยฉันไม่เจ็บเยอะมันอาจจะอยู่ข้างหลังเปล่าตรงหมวกมีคนถ่ายเวอร์ชันปิดมาให้บ้างไหม <laughs> ดูตัวหน้ากล่องเลยดีกว่าเฮ้ยอยู่ดีๆมันก็มีพลังมั่นใจอะไรบางอย่างอะ1 2 3เจนเจนเจนว้าวอย่างเท่เลย ปืนทองด้วยทุกคนนี่คือตัวหน้ากล่องนะคะอุ้ยเท่มากเป็นกล้วยนะคะหูน้องก็คือเหมือนลิงอะไรอย่างงี้ป่ะแล้วแบบอุ้ยเท่มากเลยอะเด่นเด่นแจ่มเด่นเวอร์นี่เลย banana นี่นะคะเอ้ยน่ารัก ตัวหน้ากล่องออกมาแล้วทีนี้ก็เหลือกล่องสุดท้ายสินะที่มันเป็น super secret แน่เลย อะไรมั่นใจขนาดนี้ เนี่ยขนาดลิฟต์ยังร้องเตือนเนี่ยทุกคนคิดดูดิ ลิฟต์ออฟฟิศคือแบบใช่ใช่ใช่ชงไม่ไหวละ Care Bear มีหูไหมอะพอเก่าๆมีแต่อันนี้มีไหมไม่รู้มีหรอ เฮ้ยไหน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 มีหูใช่ปะเฮ้ยบ้าบอจับก่อน ถ้าอยู่ดีก็รู้สึกภูมิใจอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่มั่นใจนะก็คือเรารู้สึกว่าแค่ถ้าใน tier แบบ Secret Edition อะ Care Bear 3ตัวเนี่ยเหมือนเป็นแบบอันดับที่3แล้วมันก็จะมีตัวที่หายากกว่า Care Bear แล้วก็มียากที่สุดต้องปะคือการจับไม่ได้หูเนี่ยแสดงว่าเราก็ได้ใช้ดวงของความแบบเนี่ยหรอปะได้ตัวลับในลับอีกทีนึงอะ ไม่มีหูจริงๆใช่ไหมนะเราว่าไม่มีหัวกลมบล็อกเลยเนี่ยตอนเนี้ยกลมกลมเนี่ยกลมแบบกลมสุดๆเนี่ย มีสีม่วงกับสีส้มใช่ไหมถ้าส้มคือซูเปอร์ วันนี้ใส่เสื้อสีส้มมานะ <laughs> คาดหวังไม่คาดหวังเท่าไหร่เลย ไม่กล้าดูรอยสะท้อนเงาฟรอยเราจะไม่มองเราจะไม่มองบึ๊บเลยไหมเราบึ๊บพร้อมกันนะ หลับตาหลับตาหลับตา เอาแล้วนะเอาแล้วนะ1 2 3ฮึบฮึบฮึบเฮ้ยนี่ secret โอเคโอเคแอบคาดหวังตัวส้มๆแต่ว่าเอ้ยเราได้ตัวนี้มาก็ใช้ได้เลยอุ้ยเท่มากอ่ะนี่คือหายากกว่า Care Bear นะคะทุกคนอุ้ยเท่จริงอุ้ยด้วยความตัวใสแล้วมันแบบสวยอ่ะ อุ้ยแล้วแบบดูนี่นี่มี detail ที่หน้าน้องด้วยนะคะ มีเส้นเงาเงาเห็นปะ อุ้ยเท่มากเลยอ่ะสรุปก็คือได้ตัว หายากอุ้ยนี่ปืน เด่นปืนของน้องนะคะ เฮ้ยจริงเหรอเราได้โอ้โหดูการ์ด ว้าวส้มมาเลย
นี่การ์ดของน้องและตัวของน้อง
น่ารักนะคะ ดีจังเลยนะ ดีมากเลยนะ นี่เฮ้ยน้องเราหยิบเจอกล่องสุดท้ายจริงๆด้วยนะแต่น้องเป็นกล่องอยู่ข้างหน้าสุดเลยตั้งแต่แรกนะเนี่ยจริงๆแล้วอะ ไม่ธรรมดาถือว่าการยกบล็อกของเราวันนี้สำเร็จด้วยดี เป็นเซตที่แบบอยากหาเรื่องยกอีกอะ ใช่ไหม เนี่ยเขาการตลาดเก่งมากเลยนะมันจะแบบไม่ได้หยุดแค่การจุ่มกล่องเดียวแล้วไงมันต้องยกทีละยกทีละยกทีละยกอะ ว้าว โอ้โหผลประกอบการของเรา น่ารักที่สุด เปิดอย่างเร็วเลยนะ เพราะว่าแบบซีรีส์นี้เนี่ย เอาจริงๆนะ ถ้าเกิดเราไปจุ่มแบบตัวเดียวอะค่ะเราว่ามันถ่วงน้ำหนักแทบไม่ค่อยได้ว่าแบบมันจะไม่มีคอนเทนต์แบบหนักเบาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันคือแบบตัวเขาเท่ากันเลยเนาะใครอยากวัดดวงจริงๆ ดวงล้วนๆเนี่ยแนะนำมากนะคะกับ Space Molly น่ารักที่สุดคือตอนเขายืนครบทุกตัวแบบนี้ น่ารักมากเลย เป็นซีรีส์ที่เรารู้สึกว่ายกระดับประสบการณ์การสุ่ม Art Toy ไปอีกเลเวลหนึ่งเลยอ่ะมันคือการเล่นกิมมิคที่ซอว่า dynamic เขาทำได้ดีมากนะคะแล้วก็เนี่ยพอแกะหนึ่งอันเนี่ยมันอยากได้ secret อีกอะถามว่าต้องทำไงคะก็ต้องยกกล่องเพิ่มอย่างนั้นเหรอแล้วยังไงฉันก็จะมีช็อกมิ้นท์หลายๆตัวที่บ้านถือได้ว่าวันนี้ผลประกอบการค่อนข้างน่าพอใจนะคะหลังจากที่เราอยู่กันมาตลอดทั้งคลิปนะคะซอฟก็อยากรู้ว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ชอบการสุ่ม Art Toy เหมือนกันบ้างใครเข้าวงการแล้วเหมือนกันใครที่เข้าวงการแล้วเหมือนกันนะคะคอมเมนต์รายงานตัวกันสักหน่อยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะถ้าเกิดชอบคอนเทนต์ของซอฟนะคะกับ Art Toy เนี่ยอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เยอะๆนะคะเพื่อเป็นการ support นะคะสำหรับซอฟแล้วก็ทุกๆการ support ของทุกคนมีความหมายกับพวกเรามากๆเลยนะคะแล้วก่อนหน้านี้เคยเห็นคน donate มาให้เราด้วยขอบคุณค่ะ อุ้ยมีการกด donate มาให้เรารู้สึกแบบเฮ้ยใจชื้นอะถ้าใครอยาก support กันเป็นนานๆนะคะเราก็มีแค่คำว่าอยากขอบคุณมากๆแล้วก็จะตั้งใจทำคลิปดีๆให้ทุกคนได้ดูแล้วก็สนุกด้วยกันไปนานๆนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย หรือจริงๆแล้วการ donate ก็คือเป็นการบอกว่าไปสุ่มแทนและถ่ายคลิปให้ดูด้วย <laughs> อ๋อเป็นเช่นนั้นขอบคุณค่ะ